คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่กับเกมสมบัติโจรสลัดนะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 ในค่าย เอ เอ็ม บี Poker ค่ายใหม่นะครับผมของเว็บไซต์ LSM99 นะ ในวันนี้นะครับผมผมก็กลับมาเล่นเกมนี้กันบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้คือเราก็รีวิวเกมสายยิงนะครับผมไปสองเกมแล้วใช่ไหมที่เป็นเกมใหม่ในค่ายนั้นนะครับ วันนี้ก็อ่ากลับมาที่เกมนี้กันหน่อยนะครับผมกับเกมล่าสมบัติโจรสลัดนะครับผม โอเค ในวันนี้เครดิตของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มา ไม่ค่อยเลยไม่ก่อนครับผมตอนนี้ ไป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  มาไหนไว้มาไหนไว้ โอ้โหทำไมมันมันแข็งแข็งกันจังวะ ดูดิทุกคนคือยิงยิงติดยากอยู่นะ เอาจริง มาไหนโว้ยมาไหนโว้ย โอเคตอนนี้บวกมาที่สองร้อยแล้วนะครับผม มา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  เราค่อยบวกกันไปครับตอนนี้อยู่ที่เบ็ดห้านะครับผม มา มันก็หาทางบวกได้อยู่เว้ย มาอีกหน่อยมาอีกหน่อยมาอีกหน่อย โอ้โห เออจัดห้า โอเคขออีกขออีกขออีก โอ้ย อ้าวโอ้ตอนนี้เปลี่ยนห้องแล้วครับผมโอเคไม่เป็นไร มา เล่นต่อได้ครับ ไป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  มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อุ้ยเอา item มาครับผมสามร้อยโอเคสวยอยู่ ไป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  มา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 ตอนนี้บวกมาที่ห้าร้อยแล้วนะครับผม โอเคถือว่าบวกได้อยู่นะมาต่อหวัง item เพิ่มมาทุกคน เอ้ยมาโอเค ได้อะไรอุ้ยได้มาอีกสามร้อยครับผมโอเคสวยงามอยู่ โอเคแบบนี้ได้อยู่ครับผม มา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  อือโอ้ยเอาบวกมาที่สี่ร้อยสิบบาทครับผมตอนนี้ ไปไปไปได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ อือ โอเคตอนนี้เราบวกกำไรมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็จริงๆถามว่าบวกกำไรตอนนี้นะผมสามารถออกได้เลยนะเพราะว่ากำไร หนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับผม โอเคตอนนี้ลดเหลือเป็นกำไรเก้าร้อยแต่กำไรเก้าร้อยก็ยังโอเคอยู่อะอ่ะแต่อ่ะไหนๆก็ไหนเล่นต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ ไปไปไปมันยังดูมีโอกาสได้อยู่อะ มาหน่อยไว้มาหน่อยไว้มาหน่อยไว้ อืม มาอีกนะมาอีกได้ไหม โอ้โหมีคนได้ไอเทมไม่ได้ครับผม มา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  ห้าสิบบาท ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอเคสองพันเจ็ดครับผมโอเคก็ร้อยพันสองละ มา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  เอาว่ะพันแปดครับผมโอเค ไม่ใช่พันแปดดีกำไรพันสามครับผม เอาเริ่มลดสิเริ่มลดเฉยเริ่มลดเฉย เอออย่าเพิ่งลดอย่างนี้อย่าเพิ่งลดอย่างนี้บวกก่อนบวกก่อนบวกก่อน มาหน่อยดีมาหน่อยดี อือหือ แข็งปักเลย มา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  โอ้โห โอเคกลับมาที่กำไรพันหนึ่งครับผมโอ้โหเราเหลือเก้าร้อยอุ้ยบอสมาผมโอเค มาคงต้องรอลุ้นบอสเอาแล้วครับผมแต่บอสตรงนี้ให้น้อยว่ะ โอเคแต่ก็ดีกว่าไม่ให้ครับผมมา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  ปรับ bet สูงแล้วครับตอนนี้ โอ้โหทุนเราลดลงเรื่อยๆเลยเฮ้ยแตก ของเราป่ะโอ้โหไม่ใช่ของเราหรออะไรวะยิงตั้งนานไม่ใช่ของเราเฉยทุกคน โอเคต้องวางตัวอื่นครับอุ้ยแตกแปดร้อยโอเคสวย มา สองกระบอกนัดละสิบครับผมอุ้ยอุ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่ โอเคโอเคโอเคยิงคืนได้ผมยิงคืนได้ละ มาอุ้ยเรียบร้อยครับผมตอนนี้ได้มาที่ สามพันสองร้อย นะครับผมเท่ากับว่าคลิปนี้นะครับผมผมแตกกำไรนะมาที่ อ่าเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมพอส่วนตัวผมผมโอเคกำไรตอนนี้แล้ว ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ